ผู้ได้รับการเสนอชื่อนักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น สาขาสนับสนุนนักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น ของสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง นางสาวศิริจิตติ บุณยจิตติ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ กลุ่มส่งเสริมพัฒนาการบริหารการจัดการและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เศรษฐศาสตร์บัณฑิตสาขาการเงิน มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ สาม สังกัดหน่วยส่งเสริมสหกรณ์ในเขตกรุงเทพมหานคร สิบ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มส่งเสริมพัฒนาการบริหารการจัดการและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง นับถึงวันที่ได้รับการเสนอชื่อมีระยะเวลาราชการรวม ยี่สิบห้า ปี การครองงาน ผลงานดีเด่นที่เป็นเชิงประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ ผลงานที่ หนึ่ง โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนปรับปรุงกิจการสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นตอนการดำเนินการ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาขาดทุนสะสมและจัดประชุมคัดเลือกสหกรณ์เป้าหมาย ขออนุมัติโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ วางแผนปรับปรุงการดำเนินงานของสหกรณ์เป้าหมายได้แก่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนหมู่บ้านคลองกลุ่มนิเวศจำกัด สหกรณ์เครดิตยูเนียนประเวศพัฒนาจำกัด ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์เครดิตยูเนียนหมู่บ้านคลองกลุ่มนิเวศจำกัดมีการติดตามหนี้ค้าง ให้สินเชื่อแก่สมาชิกได้เพิ่มขึ้นมีการขายสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับสมาชิกและชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงสหกรณ์มีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้น สหกรณ์เคหสถานประเวศพัฒนาจำกัดมีมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้ค้าง มีกระบวนการติดตามหนี้ค้างชำระสหกรณ์มีผลการขาดทุนสะสมคงเหลือ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดจุดสามสาม บาท ผู้ได้รับการเสนอชื่อได้นำความรู้ด้านการทำสัญญาเงินกู้สัญญาค้ำประกันและวิเคราะห์ความเสี่ยง จากการให้สินเชื่อและรับฟังปัญหาของสหกรณ์ให้คำแนะนำคณะกรรมการดำเนินการ ในลักษณะที่เข้าใจง่ายและสามารถนำไปปฏิบัติได้ ผลงานที่ สอง เสนอนายทะเบียนสหกรณ์ออกคำสั่งที่ สสพสอง หกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทไม้อัดไทยจำกัดแก้ไขข้อบกพร่องตามมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการสหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทไม้อัดไทยจำกัด ลงพื้นที่ สาม จังหวัดภาคอีสาน พร้อมกับผู้ตรวจราชการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีคณะกรรมการนำเงินไปฝากกับสหกรณ์ห้าแห่งส่งผลให้สหกรณ์และสมาชิกได้รับความเสียหาย เก้าสิบเอ็ด ล้านบาท รวบรวมเอกสารเส้นทางการเงินเชื่อมโยงข้อมูลที่มีจำนวนมากและยุ่งยากซับซ้อน เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงมูลค่าความเสียหายและหาที่ต้องรับผิดชอบที่ชัดเจน รายงานผลการตรวจการและจัดทำคำสั่งตามมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บหนึ่งเสนอนายทะเบียนสหกรณ์ ผลสำเร็จของงาน หนึ่ง คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทไม้อัดไทยจำกัดได้แก้ไขตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์จ้างบริษัททนายความเพื่อดำเนินฟ้องคดีกับผู้จัดการ กรรมการที่ปฏิบัติไม่เป็นตามข้อบังคับและมติที่ประชุมซึ่งคดีอยู่ระหว่างกระบวนพิจารณาของศาล สอง สามารถใช้เป็นกรณีศึกษาให้กับผู้ตรวจการสหกรณ์ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงการสรุปรายงานผลการตรวจสอบและเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ในการแนะนำสหกรณ์เพื่อป้องกันมิให้มีการปฏิบัติไม่เป็นไปตามกฎหมายและป้องกันมิให้เกิดความเสียหายกับสหกรณ์อื่น ความคิดริเริ่ม เข้าร่วมประชุมกับกพง.พิจารณาหลักเกณฑ์การซื้อหุ้นตามมาตรา หกสิบสอง วงเล็บหก พิจารณาแนวทางการจัดเก็บข้อมูลทางการเงิน เอ็ม ไอ เอส โปรแกรมการวิเคราะห์ต้นทุนทางการเงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียน จัดประชุมขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า ของสสพสอง จัดประชุมเสริมสร้างศักยภาพด้านการจัดทำบัญชีเจ้าหน้าที่สสพสอง ร่วมพิจารณาให้ความเห็นในการปรับโครงสร้างสสพสอง ประสานงานกับโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามในการจัดเตรียมงานกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเทพ ในฐานะข้าราชการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีปฏิบัติอย่างเป็นธรรมเสมอภาคและเท่าเทียม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ